สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มาจัดร้านครับ เดี๋ยว ยังให้มันเข้ากันนะ เดี๋ยวเช็คก่อนครับว่าเราจะลืมอะไรไหม เพราะว่าการที่เราตื่นนอน มันก็เลยทำให้เราเบลอๆ ได้เห็นเขาไหมอะไรกันอ่ะ นี่ยังไม่มัด มัดเลย อากาศเย็นมากวันนี้ หนาว โอ้ แม่เลย ยังไม่ตื่นดีครับ ลืมซื้อพลาสเตอร์ยาเจ็บนิ้วมาก ยังไม่ตึงมากทุกคน ตาตุกๆ เพิ่งตื่น ทำอะไรครับ ทำอะไร ถ่ายรูปไปไหนถ่ายวิดีโอ <laughs> ลิง
แล้วที่รักบอกว่า1 2 3
<laughs> ฮัลโหล อันนี้มีเนื้อนะฮะ มีเนื้อด้วยฮะ
เนื้อวัวค่ะเนื้อวัว
สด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 อุ้ยน่องลาย
จะเอาไหม
โอ้ยที่รักอยากกินแกงนั้นไอ้เนื้อน่องลายลวกจิ้มเนาะ ทำลวกจิ้มแบบ แจ่วฮ้อนนะ แจ่วฮ้อนเนื้อน่องลายเด็ดเด็ดเด็ด
วัวนะหนูไม่ใช่เนื้อควาย
อะไรนะครับ
วัวค่ะ ข้าววัว
ค่ะค่ะ
ขึ้นไปรับจ้างฆ่าเขา
อ๋อเลยเอามาด้วย
ค่ะเอารับซื้อมาขาย
นี่ฮะเนื้อเนื้อเนื้อสิ้นสิ้น นี่มาแล้วขนมหวานของเรา
นี่ของแคงแก้ว
นี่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 ชอบ โอ้โห
เผือกด้วยมะพร้าวอ่อนด้วย
จะไม่บาดฟันเหรอ
อืม
อันนี้คือน่ากินมาก เขาเรียกว่าอะไรนะครับอันเนี้ย
ของแคงแก้วครับพี่
โอ้
อัญชันนะไม่ใช่สีนะสีอัญชัน
สีอัญชัน
ไม่ใช่สีผสมอาหาร
ดอกอัญชัน
สีดอกอัญชัน
หอมงาทุกคนอันนี้นี่เด็ดดีนี่เมนูนี้นี่ชอบมากสวยงามมาก บื้อ ขนมหวานนะถ้าเกิดเป็นตอนเด็กๆจะชอบกินเต้าส่วน
ขี้มูก
<laughs> ใช่แต่ไม่ได้เรียกเต้าส่วนนะมันชื่อมันคือเป็นขี้มูก
มันคือขี้มูก
<laughs> เออ ข้าวต้มเหมือนเดิมครับ มาทุกคน คุณแพรบอกกินเผ็ดแต่เช้าอ่ะ อร่อย เรื่องของอร่อยตลาด สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน นี่ฮะ มาเอาเนื้อโคขุนไปส่งลูกค้านะครับ นี่ฮะ วันนี้ได้เนื้อมาเยอะมาก จะได้บางวันก็ได้เยอะพอกับลูกค้า บางวันก็ได้น้อยไม่พอกับลูกค้าครับ ต้องสั่งไว้นะคะ ใครสนใจสั่งไว้เลยนะครับ เนื้อโคขุนแดดเดียว หมูแดดเดียวนะครับ รับออเดอร์อยู่นะจ๊ะ แต่ว่า เดี๋ยวตูนจะบอกว่าส่งวันไหน นี่ฮะ ถ้าเกิดแบบอยู่ร้อนๆอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบสีแบบสดใส แต่ว่าถ้าเกิดว่าเย็นหน่อยมันก็จะเป็นดำครับ มันเป็นเนื้อเนาะ เขาจะสีออกดำๆหน่อย ขอบคุณหลายคนที่อุดหนุนนะจ๊ะ ไม่ว่าจะอุดหนุนไปส่งไปให้ญาติผู้ใหญ่ หรืออุดหนุนไปทำบุญ หรืออุดหนุนไป กินเอง ขอบคุณมากๆนะครับ ตูนชอบกินมากเลย ในตู้เย็นก็ยังมีอยู่ ซื้อไปยังกินไม่หมดเลยพี่เล่ จะกินทุกรอบอ่ะ ตูนชอบเหมือนกัน เช็ครส เหมือนเดิมครับ หวานนัว หวานออกนัวๆ ไม่ใช่หวานแบบเวอร์เวิร์นนะครับ หวานแบบหวานนัวนะ <laughs> ต้องบอกยังไง แต่ไม่ตั้งแต่ขายเนื้อโคขุนแดดเดียวกับหมูแดดเดียวมาก็ได้รับรีวิวแบบว่าเยอะมากฮะ บางคนก็สั่ง 4-5 รอบ บางคนเป็น10 ครั้งก็มี ขอบคุณมากๆนะครับ อยากให้ลอง อยากให้ลองนะ ใครที่ยังไม่เคยลอง อยากให้ลองนะจ๊ะ นี่ มันจะเป็นแบบเนื้อนุ่ม ไม่ใช่เหมือนเนื้อวัวธรรมดาทั่วไป เนื้อโคขุนมันจะเป็นของดีของจังหวัดสกลนคร แล้วก็จะเป็นเนื้อที่นุ่มกว่าเนื้อทั่วไป อร่อยกว่า และมีราคาที่สูงกว่าเนื้อทั่วไป บางคนก็เอาไปก็ไม่ทอดนะแต่ว่าต้องทอดนะคะเพื่อความหอมแต่ถามว่ากินได้ไหมมันก็กินได้นะพี่เล่นนะแต่มันจะไม่หอม มันต้องทอดโรยน้ำมันหน่อยบางคนก็ใช้เครื่องอบไร้น้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแฟนคลับส่งมาให้ดู แล้วแต่ถนัด สดใหม่ค่ะสดใหม่ บ่ายประมาณ บ่ายโมงครึ่ง บ่ายสองเนี่ยตุนก็จะ มาดูว่าเสร็จหรือยัง นี่ค่ะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็แพ็คเลยส่งในวันนี้เลยครับบ่ายสามก็เสร็จส่ง นี่ ร้อนๆเลยจ้าร้อนๆมีวันนี้มีอีกทีเมื่อไหร่อะพี่เนื้อเราจะได้อีกเมื่อไหร่เนาะ
มันจะได้อีกอยู่หรอ
สั่งมาได้เลยนะครับสั่งมาไว้ได้เลย เห็นคลิปนี้แล้วก็สนใจสั่งไว้ได้เลยนะจ๊ะ สั่งแล้วส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทร แล้วก็แจ้งสลิปโอนเงินได้เลยจ้า เพราะตูนต้องแบบว่า ต้องไอ้นี่ไงต้อง save ต้องเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ต้องโอนเงินก่อนเพราะว่าตูนจะได้แบบต้องรู้ว่าได้ประมาณเท่าไหร่จะได้แบบบอกพี่เขาว่าเราต้องการเนื้อเท่าไหร่ ถ้าสั่งสินค้า แบบเป็นบ้านฮะ ใส่ตู้เย็นนะคะเก็บได้เป็นหลายเดือนเลยแหละ แต่บางทีอาจไม่ถึงหลายเดือนเราหมดซะก่อนไม่พอกิน <laughs> ไม่ขึ้นร้านแน่นอนค่ะเพราะเราใช้วิธีการอบเอา นะจ๊ะ ภูมิปัญญาชาวบ้าน นี่หมูแดดเดียวเหรอครับ มีลูกค้าสั่งครึ่งโลนะพี่เนาะ
อืม
เราทำตามออเดอร์แหละครับทุกคนเหมือนที่ตูนบอกว่าทำตามออเดอร์ หมูแดดเดียวนี่ก็จะมีได้ตลอดเลยแต่ว่าทำตามออเดอร์ครึ่งกิโลขึ้น
เราจะเน้นวัวมากกว่า
ใช่แต่ว่าอันนี้ก็เป็นแค่เสริมมาเฉยๆครับสำหรับลูกค้าไม่กินเนื้อแต่เราจะเน้นเนื้อโคขุน เนื้อโคขุน
ควรยังคำ
โพนยางคำค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบเราจะไอ้นี่ค่ะนานๆจะมีหมูมาอะไรเงี้ย โอเคชิ้นสวยมากเลยวันนี้โอ้โหไม่ติดมันหน่อยๆด้วย นี่ ฟินเฟอร์ นี่ไส้นี่ไส้กรอกหมูเราก็มีเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้ว อันนี้เนื้อ ถุงครึ่งโล
อันนี้หมู
เยอะมาก อันนี้หมูถุงครึ่งโล เยอะมากครับ อันนี้2 ขีดฮะถุง2 ขีดนะจ๊ะ150 บาทอันเนี้ย
เอาใส่ด้วยกันได้ไหม?